มาบอกดวงชาววันพุธค่ะ 6-10 พฤศจิกายน 2566 5 วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ พยากรณ์ดวงชะตาแบบรวม อาจจะตรงสำหรับบางคนเท่านั้นนะคะ 6 พฤศจิกายนชาววันพุธ คุณได้ไพ่ The Moon วิตกกังวลค่ะ เป็นไพ่ที่สัญลักษณ์ บอกทั้งเรื่องดีแล้วก็ไม่ดี คุณมีความวิตกกังวลใจในเรื่อง ที่คุณปรุงแต่งขึ้นมาเองนะคะวันนี้ เกิดจากจิตใต้สำนึกหวาดกลัวกังวลใจ ก็ปรุงแต่งเป็นเรื่องราวไปว่าจะเกิด สิ่งโน้นสิ่งนี้แล้วก็ทำให้ตัวเองหวาดกลัว สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณปรุงน่ะ มันไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะคะ ก็ขอให้เชื่อมั่น ใน หลักธรรมที่ว่า ทำดีได้ดี ถ้าทุกวันคุณทำดีแล้ว ก็ไม่ต้องเก็บมาเป็นทุกข์เป็นกังวลใจนะคะ ความหมายด้านดีก็จะบอกถึง คนที่ทำงานเกี่ยวกับศิลปะ ศิลปินนักร้องนักแต่งเพลง หรือเขียนวรรณกรรมทั้งหลาย ช่วงนี้วันนี้จะมีจินตนาการที่บรรเจิด มีอารมณ์ที่ ลึกล้ำ มี ไอเดียคิดสร้างสรรค์ เป็นวันที่คุณมีไอเดียใหม่ๆ ที่ สามารถสื่อออกมาให้เป็นงาน ที่ยอดเยี่ยมได้นะคะ อีกความหมายหนึ่งคุณเป็นคนที่มีซิกเซน คุณจะรู้สึกได้สัมผัสได้ในบางสิ่งบางอย่าง แล้วคุณก็เชื่อในสิ่งนั้น เพราะคุณรู้จากตัวของคุณ เจอมากับตัวคุณ เรียกว่ามีเซนส์อย่างนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีค่ะ ยังไงเสียก็ให้อยู่กับปัจจุบันนะคะ พยายามควบคุมจิตใจ ไม่ให้ เตลิด เรียกว่ามีสติดีที่สุดนะคะวันนี้สติจะคุ้มครองคุณ สติการรู้ตัว ทั้งคำพูดการคิดและก็การกระทำ วันที่ 7 พฤศจิกายน ชาววันพุธคุณได้ไพ่หนึ่งไม้เท้า สัญลักษณ์ของคนเก่งฉลาด แล้วก็มีความประสบความสำเร็จ ด้านการเรียนและก็การงานเป็นอย่างดีอย่างยิ่ง ถ้าคุณเป็นนักเรียนนักศึกษาก็เกียรตินิยม ถ้าคุณทำงานก็เรียกว่าหัวกะทิเลยนะคะ เป็นเบอร์หนึ่งในที่ทำงาน เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคนเก่งอย่างนี้นะคะ การงานใดๆที่ตกถึงมือคุณ คุณจะทำได้ออกมาดี มีผลงานเด่นชัดกว่าใครๆนะคะ วันที่ 8 ค่ะ คุณได้ไพ่ The Hermit ผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียน แล้วก็ชอบฝึกฝนตนเอง หาความรู้มา ชอบสิ่งไหนคุณก็จะเรียนรู้สิ่งนั้น ให้ชัดเจน ให้ลึกซึ้ง เรียกว่าทั้งทางโลก ก็ต้องการเรียนรู้ให้แจ่มชัด ไม่ใช่เรียนครึ่งครึ่งกลางๆ จับโน่นจับนี่มารวมกัน คุณไม่ใช่แบบนั้น คุณเรียนแบบละเอียดถี่ถ้วน ทุกอย่าง ต้องรู้อย่างละเอียด ครบทุกขั้นทุกตอน นี่คือคุณ ด้านทางธรรม คุณก็ต้องการฝึกฝนเรียนรู้สมาธิจิตใจให้ถึงขั้นสูงสุด วันนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะค่อยๆเรียนรู้ คุณจะใช้ การอยู่คนเดียวลำพัง ใช้ความสันโดษ เพื่อจะฝึกฝนเรียนรู้ตนเอง ในสิ่งที่คุณสนใจตลอดวันนี้นะคะ ชาววันพุธ วันที่ 9 ค่ะ 9 พฤศจิกายน ชาววันพุธ คุณได้ไพ่6ไม้เท้า การงานของคุณได้รับผลสำเร็จนะคะ คุณน่ะ ตลอดทั้งวัน คุณเหนื่อย คุณก็อดทน คุณต่อสู้ เฝ้ารอ ใช้ ความมานะ ขยัน อดทน เฝ้ารอ งานนั้น ก็ประสบความสำเร็จตามที่คุณตั้งใจ ความเหนื่อยของคุณมีความสำเร็จเป็นรางวัลนะคะ คุณเป็นคนที่มีไฟมากๆ จิตใจ แข็งแกร่งแล้วก็เข้มแข็ง เรียกว่ามีพละกำลังที่จะทำงานให้สำเร็จค่ะ คุณก็เลยสำเร็จตามที่ตั้งใจ ตามเป้าหมายนะคะ 10 พฤศจิกายน ชาววันพุธ คุณได้ไพ่ The Emperor ค่ะ ชัยชนะวันนี้ ความสำเร็จวันนี้ ได้มาด้วยความเหนื่อยยากค่ะ สัญลักษณ์ไพ่บอก พระราชา ตำแหน่งผู้นำ เกียรติยศ ชื่อเสียง ความร่ำรวย หรือว่าความสำเร็จใดๆของชาววันพุธวันนี้ แลกมาด้วยความเหนื่อย แต่มันก็คุ้มค่านะคะ ไม่มีการงานใดที่ไม่เหน็ดเหนื่อย คนที่ไม่ละความพยายาม มีความมุ่งมั่น คุณมาถึงเป้าหมายนี้แล้ว นี่คือชาววันพุธค่ะ วันนี้คุณชนะนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยการพักผ่อนให้พอนะคะ อาจจะเครียดกับงานไปหน่อย พลังงานโดยรวมแม่หมอนำมาบอก เพื่อเป็นกำลังใจใน 5 วันนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการติดตามที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้แม่หมอ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติชม ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังใจ ขอบคุณช่อง YouTube ด้วย สวัสดีค่ะ